ทำไมบางวัดเราจะเห็นมีการคลุมผ้าสีม่วง
ครับ
ทำไมบางวัดคลุมบางวัดก็ไม่คลุมหรืออะไรเงี้ยแล้วก็การคลุมผ้าสีม่วงเนี่ยมันมีความหมายอย่างไร
ครับ ครับ
นะคะ
ก็ถ้าพูดถึงการคลุมผ้าเนี่ยครับมันก็มีประวัติเรียกว่าเป็นประเพณีแล้วกันนะครับ
อืม
คือ ไม่ได้เป็นข้อ ระบุในทางพิธีกรรม
ค่ะ
นะครับยกเว้นอย่างเดียวก็คือที่จะระบุก็คือวันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์ที่ไม้กางเขนที่จะนำมาให้สวดนมัสการหรือการแสดงไม้กางเขนเนี่ยจะมี2แบบเนาะก็คือแบบที่1ก็คือคลุมผ้าแล้วก็พระสงฆ์ก็จะเผยไม้กางเขนทีละส่วน
ค่ะ อ่าฮะ
จะมีการเปิดผ้าออกทีละส่วน
อ่าค่ะ
กับแบบที่2เนี่ยก็คือไม่มีผ้าคลุมเลยจะแสดงกางเขนเนี่ยคือที่หน้าประตูกลางวัดแล้วก็ตรงหน้าพระแท่น
อ่าฮะ อืม
นะครับซึ่งไม้กางเขนจะถูกเปิดมาตั้งแต่แรกจะแห่มาพร้อมกับเทียนคู่หนึ่งนะครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้นะครับอันนี้คือสิ่งที่ถูกระบุไว้ในพิธีกรรมแต่ส่วนใหญ่เราจะคุ้นกับแบบที่1ส่วนใหญ่คุณพ่อก็จะทำแบบที่1นะครับเพราะจริงๆแล้ว
นะคะ อ่าใช่ใช่ ค่ะมันน่าจะมีความหมายกว่าไหมว่ายังไง
มีความสุขทั้งสองอย่าง
อ่าฮะ
นะครับเพราะว่าก็คือสมมติว่าสัตบุรุษเยอะๆเนี่ยนะครับแบบที่2ก็จะสะดวกกว่าเพราะว่าไม้กางเขนสามารถใหญ่ได้
อืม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 
เพราะว่าแห่มาได้ ใหญ่ๆเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคลุมผ้าเนี่ยก็จะเปิดค่อนข้างยาก
เพราะต้องจับด้วยเนาะอ่าค่ะ
ครับใช่ครับนะฮะซึ่งตรงนี้ก็คือพูดถึงการคลุมผ้าเนี่ยในพิธีกรรมก็คือจะระบุที่จำเป็นต้องมีในพิธีกรรมก็คือในวันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์แต่ว่าการคลุมผ้าไม้กางเขนหรือแม้กระทั่งรูปอื่นๆในวัดเนี่ยนะครับ
อืม
มันเป็นธรรมเนียมถ้าเกิดดั้งเดิมเลยนะครับก็คือเขาจำลองมาจากการแยกระหว่างเขตสักการสถานกับเขตสัตบุรุษในสมัยก่อนคลุมผ้าม่วงนะครับแต่ว่าต่อมาเนี่ยก็มีการเปลี่ยนความหมายมา
อืม อืม
เล็กน้อยนะครับก็คือเป็นเรื่องของการเตรียมเข้าสู่ปัสกานะครับการคลุมผ้าเนี่ยก็คือให้มุ่งไปสู่การกลับคืนชีพของพระเยซูเจ้านะครับ
อืม อืม
แล้วก็สิ่งที่จะต้องคลุมก็คือรูปต่างๆยกเว้นรูป14ภาคที่จะไม่คลุม
อ่าฮะพวกรูปปั้นศักดิ์สิทธิ์ต่างๆก็ต้องคุม
นะครับ รูปปั้นศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับหรือไม้กางเขนเนี่ยนะครับครับก็จะคลุมเพราะว่าต้องบอกว่าในสมัยก่อนเนี่ยเวลาสบุตรไปวัดก็จะมักจะมองรูปนักบุญหรือรูปอะไรพวกนี้ครับฉะนั้นก็เราก็คือเราต้องการให้ไปเน้นนะครับก็คือช่วงเนี้ย
อืม ค่ะ อืมอืม
เป็นช่วงของการเตรียมจิตใจสำนึกผิดด้วยนะครับแล้วก็ไปเน้นของการที่จะไปมุ่งสู่การกลับคืนชีพของพระเจ้าเพื่ออยากให้ไปโฟกัสตรงนั้นนะครับดังนั้นปกติบางทีเราไปวัดเราก็จะมองรูปนักบุญรูปไม้กางเขนรูปอะไรต่างๆนะครับตรงนี้นะฮะ
อืม อืม อืม
ส่วนจะคุมเมื่อไหร่ อันเนี้ยครับก็ประเพณีดั้งเดิมนะครับบางที่ก็จะเริ่มคุมกันตั้งแต่วันพุธรับเท่าเลย
เออ ค่ะ
เข้าสู่เทศกาลมหาพรตนะครับซึ่งผ้าสีม่วงเนี่ยก็เป็นสีของเทศกาลนี้อยู่แล้ว
อืม ค่ะใช่
นะครับ แล้วก็สีม่วงก็คือสีแห่งการสำนึกผิดกลับใจใช้โทษบาป
อืม
เป็นความหมายเชิงสัญลักษณ์ของสีม่วงนี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าจริงๆเนี่ยเป็นทางการเนี่ยเราจะมีอาทิตย์ที่เราเรียกว่า
ค่ะ
อาทิตย์พระทรมาน Passion Sunday ก็คือสัปดาห์ที่ 5 ของเทศกาลมหาพรตนะครับซึ่ง
อือฮึ อืม
ธรรมเนียมโดยปกติก็คือจะเริ่มคลุมในสัปดาห์ที่5นะครับ
อืม
ก็สังเกตว่าหลังจากอาทิตย์ที่พระสงฆ์ใส่กาสุราสีชมพูแล้ว
ค่ะ
ครับอาทิตย์นี้อาทิตย์ที่4เนี่ยพระสงฆ์จะใส่กาสุราสีชมพู
ค่ะ
หลังจากสีชมพูแล้วนะครับก็จะเข้าสู่เราเรียกว่าอาทิตย์พระทรมานซึ่งไม่ใช่อาทิตย์ใบลานด้วยนะ
เหมือน อ่าอ่า
ครับบางคนจะเข้าใจว่าอาทิตย์พระทรมานคืออาทิตย์ใบลานใช่ไหมไม่ใช่ก่อนเพราะว่าอาทิตย์ใบลานคืออาทิตย์ที่6หรือถ้าช้าสุดเลยเนี่ยก็คือวันพฤหัสศักดิ์สิทธิ์
อ่า ก่อน อืม ค่ะ
นะครับที่ต้องมีการคลุมผ้านะครับอย่างน้อยคือไม้กางเขนที่จะใช้แสดงวันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์ครับ
อืม วันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์ แล้วถ้าไม่คุมได้ไหมไม่คุมก็ได้ใช่ไหมคะ
ไม่คลุมก็ได้ครับก็คืออย่างน้อยวันคือวันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไม้กางเขนต้องคลุม
ต้องคุม
ครับ
จะพอไม่การเขียนก็คุมได้แต่ว่าแต่จริงๆแล้วถ้าถามส่วนตัวคุณรักตั้งแต่เด็กๆเวลาที่เราเห็นนะเวลาที่เราอยู่ที่วัดเราอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็จะคุ้นชินกับพอเราเทศกาลมหาพรตปุ๊บก็จะต้องมีผ้าสีม่วงที่คลุมรูปพระไว้เนี่ยอย่างน้อยก็เป็นการเตือนใจแล้ว
ใช่ ครับ ครับ
อาจจะเด็กเราอาจจะไม่รู้ความหมายหรอกว่าเขาคุมทำไมเนาะแต่เรารู้ว่าอันนี้คืออยู่ในช่วงเทศกาลมหาพรตแล้วที่เราต้องอะไรนะลดละเลิกบางอย่างเนาะเพื่อที่จะไปสู่ปัสกาลนั่นเองนะคะอันนี้คือความหมายนะคะของผ้าคลุมนะคะมันไม่ได้คลุมเฉยๆเนาะแต่มันมีความหมายจริงๆอย่างที่คุณพ่อบอกด้วยนะคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ